สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนพวกเรากดเครื่องคิดเลข จากสูตรหาความเร็วเฉลี่ย v เท่ากับ d ส่วน t การกดเครื่อง เราจะกดจากใน square root ก่อน เราจะใช้เครื่องคิดเลขคำนวณ ขั้นที่หนึ่ง กด square root ตามด้วยวงเล็บ กด ห้าสิบ วงเล็บปิด ยกกำลังสอง บวก วงเล็บเปิด หนึ่งร้อย วงเล็บปิด กดยกกำลังสอง ตามด้วยวงเล็บปิด กดเครื่องหมายเท่ากับ จะได้ค่าตามที่อยู่บนโจทย์ แล้วค่อยกดเครื่องหมายหาร สิบห้า กดเท่ากับ จะได้คำตอบตามตัวอย่าง